สวัสดีสวัสดียามเช้านะครับ ทักทายวันอาทิตย์นะครับ เช้าเช้าสายๆหน่อยครับสิบโมงครับผม วันนี้ก็พานกใหม่นะครับ เจ้าเพชรนำโชคมา มาฝึกแถวแถวคลองเจ็ดครับ หมายนี้ก็เป็นหมาย ตอนนั้นผมมาดู หมายการแข่งกระชับมิตรนะครับ มาได้ยินเสียง สามกุกก็ตอนนั้นก็เป็นนก นกตัวนี้น่าจะเป็นนกใหม่อยู่ครับ เสียงยังไม่เต็มครับ วันนี้ก็เลยเอาเจ้าเพชรนำโชคมามาลองดูหน่อยครับ ใส่ไว้ต้นนี้ครับโอ้โหกิ่งเยอะเลยครับ นี่ครับ อ้าวลองดูครับจะมีตัวไหม จะเห็นตัวไหมหรือหรือเสร็จเซียนแถวแถวนี้ไปแล้วครับ ครับพี่น้องมีนกป่าเข้าร่วมนะครับผม เรียกอยู่ประมาณ สองสาม นาทีครับ ปึ๊บปึ๊บ ใช่ตัวที่ครูดีหรือเปล่า ยังไม่เห็นครูครับ ยังไงยังไง พเนียดก็ไม่ดีนะครับ ชอบลั่น ใบนี้เอาขึ้นแล้วก็ลั่นเอาขึ้นแล้วก็ลั่น ไม่ได้เอาครีมมาด้วย ไม่สู้พี่น้อง กำลังเรียกครับเพชร นำโชค เอามีตัวหนึ่งเข้ามาอีกครับ โอ้โหดีนะครับตัวนี้ โอ้ คู่อะไรกันออกอีกแล้ว คู่ดีนะตัวนั้น คู่เปิดดี นี่ โอ้เสียงเลย พูดนะ คู่หนุนพร้อม ไปแล้วโอ้หาขวดแดกดากเลย นะครับมาถึงหมายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ทูล
สวัสดีครับ
ได้ได้กี่แต้ม
นกไม้ครับนกไม้มันนี่มีคนนกไม้มาซ่อม
อ่า นุ่นอาจารย์แหม่ม
นั่นกับนกไม้ครับ
มือเชฟมือเชฟ ขันดีอยู่ อาจารย์จ้อยครับสวัสดีครับผมหมานบ่หมานบ่หมานบ่
บ่บ่
ว่าถ้ามีไฟหมานแปลงก็แปลงมาสี่หาคนอีกที่มาอีกวันนี้วันนี้ไปหมานอยู่เลยโอ้อาจารย์สวัสดีครับซื้ออย่างเนาะ
ยางกิจสดา
ได้อยู่ครับตัวหนึ่ง
ฮะ
มาหนึ่งครับแต้ม
โอ้ยไป นั่นวะเนี่ย มาแล้วอาจารย์อาจารย์จิตซื้อเล่นซื้อยัง ชื่อชื่อกิตหรือกิษดา
ดาว
โอ้
เอาไปซอยไปซอยเฮ็ดไปละ
กับพเนียด นี่พเนียดอาจารย์ทุนป่ะเนี่ย
ทูนนั่นแหละ
ทีนี้เหยียบบลันทีนี้ทีนี้ไม่
บ่ มันบ่ต้องหยอดในน้ำนี่น้ำมันหยอดเข้าไป
อาจารย์ทุนแล้วมียังสีอยู่วะเนี่ย
ไหน มีอะไร
นี่มีอะไรมันวะ
มีไหน
นี่แหละอันยังสีแหละ
ใส่เห็นแต่โดนเลยล่ะลายใบเลยล่ะใบ
แม่นบ่ โอ้แม่นบ่
น้ำจานพ้นกันแบบนี้นะ
แม่นบ่ โอ้สายวิบากสายวิบากก็มาครับ วันนี้ พอดีน่าจะไม่ได้กินไปกินข้าวกับอาจารย์เขียวหรอกครับทีมอาจารย์เขียวก็น่าอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง โทรหาแล้วเนี่ย เอาไม้อยู่บ่ โทรถามแล้วบางทีล่ะ
ว่าเรามักกินข้าว
กินข้าวอาหารตามสั่งบ่
กินทั่วที่หิวกินหิวกินอย่างนี้โอ้
โอ้ นี่นี่นี่ครับอาจารย์แหม่มครับผม
ย้ำกับที่ได้เฮ็ดกินเนาะ แต่ไปประแดกเข้ามาจาก
นานๆทีสิได้เข้ากล้อง ฝากถึงเอฟซีทั้ง มุกดาหารนะครับนี่นี่ของได้เข้ามาได้กำขาไปปีนี้อาจารย์แหม่มจ้า
หญ้า หญ้าพ่อทำดี
ได้กำขาไปปีใหม่มั้ยเนี่ย
ถอดหมวกเนี่ย
ได้ตัวหนึ่งเลย
ได้ตัวหนึ่งแล้วบ่
ถอดหมวกเนี่ย
เอาได้ตัวหนึ่งนะพี่น้อง
ถอดหมวกเนี่ยหมวก
ปลดล็อกแล้ว
ผลล็อกแล้วพระท่านว่าตัวไหนตัวนี้วะ
แมนแมน
ตัวอย่างกันนกต่อเชียงวะ
คุณแผน
ขุนแผน
ไปกินครับ
นี่ครับบรรยากาศกินเข่าวครับวันนี้ทงนาคือเก่า สไตล์ เรา อันนี้ว่าดีได้ซื้อ
ทางนั่งอ่างหยา
รถไอ้นั่นเพิ่นมา
พุ่มพวงบ่
รถพุ่มพวงก็เลยได้หมูพอดี หมูต้ม
จากมือแล้วพูดดิ
โอ้โหจักว่า
ถูกบ่โทษ
ฮะ
ถูกบ่
ก็สิต้มไม้หรอกแล้วก็สิสดๆอยู่แหล้ว
เออจะดิบดีมันนะ
อืม
เฮ็ดหยังเนี่ย
เขียง
เฮ้ย
ป้าพันแล้วอยู่
เลี้ยงเนี่ย
กูเงืดไหล จะโพสต้นไงเด้อนี่มาคุยกัน
นี่ครับนี่ครับ รถพุ่มพวง
ก็ว่ายำบ่ได้วันนี้
ให้พวกอาจารย์เขียวกินทั้งปุ่นเลยว่าได้ไปหาดอก
ก็ไปกับว่ารับไปเที่ยวไปกับมึง
โทรบ่ไปบ่รับกันส่งข้อความไปพร้อมโทรไปไหนคือบ่รับว่าท่าน
มีไว้ยังโทรศัพท์ใช่ไหม
อืม
โอ้ บ่ห้านี่แม่สนุก
นี่ครับนี่ครับ อาจารย์จ้อยแล้วก็ได้เมียแต่งกินเวทา
อืม
โอ้ดีดีดี
เขาไว้จะเศร้า
โหได้
วันหนึ่งให้
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
เจ้าบวง
เกี่ยวบองพร้อม
เด้บอกไปแต่เมื่อคืน
อืมเอาไว้แล้ว
อืม
เออบอกว่าผมหนึ่งไม่เพียเด้อวะ
เขาจันแหม่มตัว
เอา
อ๋อมีฝุ่นบ่ล่ะจัน
นี่เรากินรถบ่เพียงดอก
บ่แม่น
อย่างดอก
อืม
อืม
อันนี้พลาสติก
ยาอนามัยนะเฮ้ยมาอยู่น้ำทงไห้ทงนาน่ะ
สลามันในกลุ่ม สลามันในกลุ่ม
อนามัยกินก้อย
ฮัลโหลฮัลโหล สลามันในกลุ่ม
บ่ได้คุ้ม
นกเข้ากันเป็นไรออกนี่วะนี่ไหม นกบ่ได้อัดกันไหม
เมียกับพ่อเมียอหย่างของมึงบ่ เนี่ย
นะครับพี่น้องกินข้าวกินข้าวกินข้าว
เนี่ยเนี่ยพ่อโบ้เนี่ยเอาขึ้นมาเนี่ยเพิ่งเอารถ
มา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 กินข้าวก่อน
มามาเขามาบ้านนี่เขาเต็มเลย
ขึ้นมาเนี่ย
มาอาจารย์
เขายังไง
ขับรถไม่รู้เรื่องเลย
มามามาเขามา
อ๋ออร่อยเปล่า ไหนอะ
มาใจกินข้าว
ไหนอะก๋วยเตี๋ยวอะ ไปกินที่ไหนเนี่ย โอ้ได้กินซาเสียว
ไม้ดีครับตรงนี้ไม้อ่างไม้อ่าง
ซาเสียวเหรอ
ไม้อ่าง
ไม้อ่าง
หรือว่าไม้
อร่อยไหม
ไม่มีอ่าง
อ่อน
ซาเสียวอ่ะ
โอ้ว่าล่างขนาด
กูสามีนะสามีนะกูกินข้าวหิวข้าวแต่เมียผมแล้วมึงนี่
อยากอยู่บ่ดูดีเขานั่น เหตุสงคือว่าทำเป็นอยาก
เออ
ไป
เข่า
เรื่องนึงพอดี
บ่อย่างนี่อยู่มือสั่นเลยนี่บ่นี่โทรศัพท์กูมือสั่นเนี่ย
บ่ ได้
มันบ่ปากกันสิเนี่ยเจ้าของ
อืม
ยอดสุดยอด
เบิ่งเวลาปะทอตายแต่ว่าปานนี้ยังบ่มากินข้าว
ดี
บ่โอ้วานหมูเน่าให้ปลาติ กินปลาบ่
ปลาเนาะ
อืมเดี๋ยว
ปลาเน่า
เจียวปลาเจียวไปแห้ง
เดี๋ยวปลาแห้ง
นั่งกันนั่งรถ
เดี๋ยวเอาไป
เอา เอาเข้าบ้าน
โอ้มีออกมาเนี่ยนั่งทับมีคอยหักอีกแล้ว
เฮ้ยทำแหม่มแล้วจะเอา นี่
ไม่ยานอย่างนี้ยานมีคอยหักใช่ไหมเนี่ย เออโอ้โหทุบมันถึงมองเนี้ย
บ้าเล็กแผลคือ หน้าผากโลดสั่นไหม
อ่าไข่ไปให้มันเหนียวเลย
อยากใจ
เอาล่างพ่อได้ให้มันเจโลกเกรงใจ
คนบ้านนกได้ไหมมันน่ะ
เอามือมาบนที่ตัวบ่เลย
คนบ้านนกว่าหามา ทำหดแล้ว
เห็นปะ
อืม แล้วมาฝากไว้เอาไปต่อให้น้ำได้เด้อ
เมื่อมาไปไป
สองคน
มาสองมาสามกับจันต้อม มันบ่
อืมสองคนเขาเนี่ย
บอยเป็นบ่ได้ไหน
อืม
เจ้าใส่หันบ่ข่อยใส่ผุนบ่
มันบักตู้สิ
นี่ผู้ใดว่ามาสามอยู่มันบอกว่า
ตู้ ว่ามันบอกมัน
เจ้าปอบปะ บ่เพิ่งวะ
เมื่อนั้นก็บักบ๊อบเอานกที่มันซื้อมาสามพันเนี่ยมา
ที่เจ้าใส่หนีแม่ก็เจ้าใส่เห็นไหมเขาเลย
เออพากันกลับแหม
กินนั่น
ก็อยู่มหอนนี่เลย
อืมเมื่อกินเขาอย่างย่างปลา
รู้ตนมันว่าซั่น
ย่าง
พามันกลับก่อนว่าซั่นนกมันบ่ขันซั่นว่า บ่แม่นบ่ เออบ่ต้องล้าง
เออดังไฟปิ่งกิน
เอาเตา
ตอนนี้ขายขายอย่างเดียวได้ขายเลยดิได้ขายเลยดิได้ขายเลยดิ
คือว่า หกสิบบาท
โอ้นี่แพงดิสองร้อยกว่าบาทนี่ ตัวนั้นดิ ปลาปะ ปลาได้ปะ ปลาปะ
เอาอยู่นี่สิ
เออ
มันเสียนี่สิ
เอาเอาไปเอาไป
เศร้าเนี่ยบ่โอ้เนี่ย
เออของแท้ดิเนี่ย เอาของแท้ดิ
ว่าจะอิ่มอิ่มอยู่เนาะ ค่อยยำไปเนาะ
ไปนั่งกันนี่นั่ง
ใส่แล้ว
ฮะ
ใส่แล้ว
แม่นบ่เอาดีๆ
เออใส่แล้ว จันจ้อย
แท้ตรงนั้นเลย
ขอบคุณครับ
เอ๊ะ ใส่อีกว่าบ่มักผมบ่ได้มักหวานเนาะ
ผมอยู่แล้วมัน
บ่หวาน บ่หวานเจี๊ยบ
เห็นบ่
ไม่วัดเดี๋ยวบินลบไปลบมาอยู่
เฮ้ยนี่
ไข่หน่วยหนึ่งที่ถึงวันเนี่ย
เอาครับพี่น้องหลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จนะครับผมก็มีนกป่าเข้ารวมของผมนะครับผม ผมกับทีมงานนะทีมงานก็นั่งอยู่ฝั่งนู้นครับ ก็จะ วันที่แรกผมว่าจะลงครับแต่มีนกป่าเห็นเดินอยู่ใต้พะเนียดครับ แต่ไม่น่าจะไม่สู้หรอกพี่น้องเห็นเดิน เดินกินอาหารไอ หากินหญ้ากินอะไร พันธุ์พืชอยู่ใต้ ใต้พะเนียดใต้ นิสัยครับ หมายนี้ผมมาตามหลายรอบแล้วพี่น้องมีนกป่าเสียงเล็กมีคารมครับเดียวด้วยตัวนี้ ตรงนี้ นะ นี่ครับเจ้าเพชรนำโชคก็ เรียกอยู่ครับ ไม่รู้จะดิดขึ้นไหม ครับพี่น้อง นกป่าเข้ามาก็ไม่ค่อยสู้หรอกพี่น้อง คงได้เอาลงนะครับเดี๋ยวไปหาทีมงานก่อน เดี๋ยวจะค่ำก่อนจะบ่ายสามแล้ว นกรู้ครับ เข้ามาอยู่แต่ไม่เข้าใกล้พะเนียด เขียงอยู่ห่าง นี่ครับผมใส่ ขออนุญาตลงกันครับผม เอาครับพี่น้องหลังจากแยกย้ายกันนะครับผมก็จะเข้าบ้านก็มาต่อพอดีจะรับเอกสารลูกค้าครับก็ ต่อรอ รับเอกสารครับเอาจะได้แล้วเข้ามาอีกตัวหนึ่งครับผม นี่แหละปัญหา โอ้คูดีครับตัวนี้ จะโดดใส่คอนเลยไหมจะได้หรือเปล่าเพชรนำโชควันนี้ สี่โมงแล้ว อ้าวหรือจะตีกันออก ยังไง ไป ใส่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พี่น้อง ถูกบีบบังคับ เดินไปไม่ได้ครับตรงนั้นเป็นน้ำก็เลยใส่เฉียงๆ มันมีคอนโดดเยอะครับตรงนั้น ไปอีกตัวครับพี่น้อง มาครับไปอีกตัวครับแหม ยังไง เอาอัดกันเข้าไป ฮึบมา ตัวนั้นคูดีกว่าเพื่อนตัวข้างข้อข้างพะเนียด เสียงเปิดดี นี่เสียงลากๆด้วย อืมมีเรียกคำคูคำเป็นบางคำ อืม อืม เอา เข้าข้างหลังพะเนียดแล้วว่าแล้วว่าควันฝั่งนู้นเยอะด้วย ที่เหยียบ นกตัวนี้มีสามสี่ตัวนะพี่น้องเนี่ย ตัวนี้ก็เรียกคำคูคำเป็นบางคำนะ เอา ว่าแล้วเข้าฝั่งหลังอีกแล้ว ตัวนี้คูอยู่ครับแต่ไม่กล้าเข้าไป สงสัยยานตัวนั้นครับ นี่กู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 เลยครับตัวนี้ นั่นเข้าข้างหลังอีกแล้ว อ่ะมันครับแบบนี้ อ้าวนกใหม่ผมก็ไม่กลัวแล้วครับ อ่า เอายังไง ยังไง ยังไง เจ็ด อ่า เอาอ่า เออ แม่นกอะไรมาอีกแล้วนะ อ่า เออ นกสองตัวนี้คูเพาะทั้งคู่ครับ อืมเข้าขัง คอนข้างหลังมันเยอะครับพี่น้องมันก็ไปแต่ฝั่งนู้นครับฝั่งนี้มัน ใส่ไม่ มันไม่ไว้ work ครับเข้าไปไม่ได้ครับ ก็มีช่องว่างตรงนี้ช่องเดียวที่ใส่พะเนียดได้ผมก็เลยใส่ ลองดู อ้าวดูสิ วงในจะเป็นยังไงนกฝึก จะเอาเป็นไหม อ้าวคูอย่างเดียว นู่น อืม โอ้ ใช้ได้ครับนกป่าตัวนี้ มีทั้งขัดมีทั้งหนุนครับ อืม ยังไง อือหืออันนี้ไม่ติงเลยพี่น้องยืนเรียกอย่างเดียวเลย ไม่ขยับแล้วครับ นี่ครับตัวนี้มาเนี่ย ตัวนี้มานี่แล้วครับ นี่ นี่ ใช้ได้นะครับตัวนี้อารมณ์ก็ดีนะ อ่ะมาฝั่งนี้ต่อครับ อัดกันอีกสักยกหนึ่ง ดูสิ เอายังไง ฮึบ อ่ะ นี่ครับแบบนี้ถึงมันครับ ต้องครูอัดกันอย่างนี้ ติดไวเกินติดไวมันไม่ค่อยมันครับ มันต้องอย่างนี้ อืม เล่นกันอยู่อย่างนี้ถึงจะเห็นพลมครับ อ๋อ อ๋อ อืมเป็นไง อืม นู่นน่ะ อืม อืมอืม จะเข้าตีแล้วเข้าจิกนกต่อแล้วครับผม เข้าจิกนกต่อแล้ว พะเนียดลั่นซะเนาะ เข้าข้างหลังแล้ว นั่น คนเข้าข้างหลังแล้ว อืม เอารอบไปเลย เอารอบๆไปเลยวนรอบไปเลยมันดี ยังไง อ่า อืมอืมอัดเข้าไป เออ นกฝึกก็ไม่กลัวแล้วเว้ย ไง อืม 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 ใช้ได้ครับใช้ได้นกป่าตัวนี้ นี่ อืม อ้าว เข้าตีแล้ว เข้าตีข้างหลังแล้ว อ่า อ่า ปึ๊บ เรียบร้อยครับผมว่าแล้ว เสร็จ เอาครับน้องจะไปมาชมครับผม น้อง เป็นที่ได้เรียบร้อยครับผม อย่างน้อยก็รอดแห้วครับพี่น้องวันนี้ เจ้าเพชรนำโชคก็จัดให้ครับผม มากับพะเนียดชานหัก ชานเดียวนะครับวันนี้ ถือว่าจิตใจใช้ได้ครับเจ้าเพชรนำโชค ก็เป็นนก ยังไม่เห็นยังไม่เห็นลงปีกเขานะพี่น้อง เห็น มีแต่เรียกอย่างเดียวครับเห็นแต่เรียก เรียกแล้วก็คู่เรียกแล้วก็คู่ ยังไม่เห็นลง ตอนเกือบจะห้าโมงครับพี่น้อง อาจารย์ทูลก็โทรมาโอนค่า เบียร์ให้อาจารย์แหม่มกับอาจารย์ทูลก่อนค่าสารตะไคร่ ใส่เถียนให้ครับ โอ้ลายสวยนะครับ นี่ครับลายสวย นี่ครับ สำหรับปีกสวยงาม อือ ครับแข้ง ก็จะประมาณนี้ตัวผู้แน่นอนครับไม่ต้อง นั่นเลยครับนี่ ตัวผู้แน่นอนครับ หูรีหูหนาขนาดนี้ เออ เออ อืม นะครับ ผมก็ กับเจ้านำเพชรนำโชควันนี้ก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ผมนกเขาใหญ่สายคลอง สวัสดีครับ